เอาครับ พี่นะโยมพร้อมมาเด้อ
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
หลวงพี่เร็วหน่อย
<laughs>
เขาอุตส่าห์พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมเดี๋ยวพี่เมย์เราเอานี่ไปปักเลยดีไหมพี่เมย์
มาเจ้าค่ะ
นี่ เออ ไปปักโคนต้นไม้ พรุ่งนี้เราจะ ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยดอกซากุระ
ซากุระ เตรียมวันนี้พรุ่งนี้เช้าตอนไหน
เตรียม
ใส่ตอนเช้าเนาะ
ใส่
ในรายการเขา
ตอนเช้า
ใส่นี่เตรียมไว้เหรอเจ้าค่ะ
ใช่เตรียมไว้ให้คน
พี่เมย์หนูว่าต้องเอาอะไรมาตักไหม
เอาถ้วยมาตักดีกว่านะ
กี่คนนะพี่เมย์ ถึง30ไหม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
พอไหม พอไหม
ฮะแล้ว
พอไหม
ไม่
ไม่มันต้องใส่ปุ๋ยนี้โรยหน้าด้วย
โรยหน้า
เอามันต้องใส่สองปุ๋ยไง
พี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปเอาถ้วยเล็กมาเนาะ
เอ อถ้วยเล็กมาสักสองอัน
เออ
อ๋อเอาปุ๋ยนี่ใส่
อืม
ข้างบนหมายถึง
คือมันต้องมีสองปุ๋ยไงอันนี้มันเป็นปุ๋ยบำรุงดอกไง
อ๋อ โอเค ค่ะนี่ค่ะนี่ก็คือปุ๋ยนะคะที่ไปซื้อมาค่ะ
เร่งดอกใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ดอกซากุระ
ดอกซากุระแล้วก็มีอันนี้ปุ๋ย
เออ ปลูกมากี่ปีแล้ว6
นี่ก็
ปีแล้วมั้งไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักที นี่เป็นการใส่ปุ๋ยครั้งแรก
ครั้งแรกนะคะ
ในรอบ
แล้วเราก็เรียงแถวแถวตรงนี้เนาะตั้งไว้อย่างนี้
6 ปี ใช่เรียงแถวแถวไว้ หวังว่าฝนจะไม่ตกนะ
วันนี้ฝนไม่ตกนะ
<laughs> เออ คนเตรียมให้เพื่อน30เพื่อนจะมาถึง30ไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้น่าจะถึงอยู่นะ ถึงอยู่ ก็จะได้ใส่อยู่คนแรก
เพราะว่าหลายคนก็กลับไทยใช่ไหมพี่เมย์
อ๋อเดี๋ยวค่อยโรยทีหลังเนาะ
อันนั้นเอาลงก่อนพี่เมย์
เอออันนั้นก็โรยทีหลัง
นี่ค่อยโรยทีหลัง
เอาใส่
เออ นั่นใส่ต้นนั้นด้วยพี่เออได้หมดเลย นี่จะถึง30คนไหมพรุ่งนี้ ตอนนี้อากาศก็เย็นอยู่พี่อ้อยก็ให้มา ทำนิดนึงแล้วก็ไปทำครัวต่อ หัวหน้างานรออยู่
พี่เมย์ก็เอาไปผสมใส่น้ำนะหลวงพี่
นะ
รสไอ้พวก
ก็ไม่เป็นไรเอาแค่เท่าฝา
เออเออ
ใช่ใช่
ขวดนะ
อ๋อเขาใส่เยอะไม่ได้ใช่ไหม
โรยได้เพราะมันข้างนอกแต่หมายถึงว่าถ้าเราจะโรย
อ๋อไม่รู้นะนี่ว่าใส่เยอะอ๋อ
เอาเยอะตาย
เออตายใช่ไหม
ตาย
อ่าโอเคถึงว่าเราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเขาซื้อมาน้อยจังอ๋อมันเค็มนี่เอง
โอ้ไม่ต้องใส่เยอะ
เออเออ
โอ้ยโยมซื้อถุงละ5 กิโลโยมใส่ตั้ง
เออ
5 ปียังไม่หมดเลยเพราะไม่ได้ใช้เยอะ
เออ
ใช้เยอะตาย
เอานี่มันเป็นปุ๋ยหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรเนี่ย
เป็นไอ้
ปุ๋ยขี้วัว
วัวผสม
อ๋อเป็นปุ๋ยใช่ไหมเอ้ามันก็ปุ๋ยเหมือนกันนี่เออ
เขาเรียกมูลวัวกับไก่ผสมกัน
เออเออเออ
แต่มันก็จะระบุไว้อะเนาะ
เออ
ว่า วัวหรือไก่
เออถ้าเหลือเราไปทยอยใส่ทิวลิปด้วยเนาะ แล้วก็
เออได้ได้
ไอ้นั่นก็ได้ไอ้
ใส่กุหลาบด้วย
ไม่หลวงพี่นะผลไม้ฝั่งนู้นน่ะ
เออใส่ผลไม้ด้วย
ผลไม้
เออ
ผลไม้น่ะสำคัญ
สำคัญค่ะ
ใส่ปุ๋ยทั้งวัดเลยปีนี้
มันจะได้มีอะไร ที่น่าจ ได้
เออ
กิน
นี่ครับ
ทำงานช้าไม่
โอ้ เราใส่ปุ๋ยนี้เราก็ใส่ปุ๋ยเร่งดอก
พี่แก่ไปเลย ได้ฟังแล้วพี่รู้สึกแก่ไปเลย
เสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเร่งดอกไปด้านบน
ใครจะมางานเยอะเข้าบ้านหนูถ้าหนูไม่
นี่
วางแผนไม่เป็นนะไม่ได้ไปไหนหรอก
ใกล้ยังใกล้ยังโอ้โหว่าจะให้พี่อ้อยมาช่วยสัก2 นาที
ถ้าอะไรที่ทำแล้วมันไม่หยุดไม่เป็นใช่ไหมใช่ไหม
พี่อ้อยก็รอแม่ครัวอยู่ครับ
อืม
เดี๋ยวค่อยเติมเอา
เดี๋ยวพี่เติมก็ได้ตัวเอง
แล้วเขาจะเติมเอง
นี่เอาสีแดงๆใส่เข้าไป
ก็พอแล้วเดี๋ยวค่ะ
นี่
พอไหมพี่เมย์พอไหม หรือเอาอีก
อ๋อ นี่ขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
มันมีอะไรมั่งอ่ะ
ต้นซากุระทั้งหมดไง แล้วก็ นั้นเราก็ไปหว่านเอาก็ได้ นี่เรียบร้อย พรุ่งนี้มาเอาบุญกัน หลังจากปลูกมาประมาณ6 ปียังไม่เคยใส่เลย ครั้งแรกที่ใส่ปุ๋ย
เหรอ แต่ว่ามันก็โตด้วยธรรมชาติดีนะแต่ว่าดินที่เนี่ยดีมาก
ธรรมชาติไงเพราะว่าตรงนั้น ดินดี
ดินงาม
ใส่ให้ต้นอื่นเขาด้วยก็ได้
ไอ้ฟังเหนียวเนี่ย
ฝั่งนี้
เดี๋ยวมันสีใหญ่ฟังเดียวนะ
โอ้ยดอกไม้งามฟังนี่ลองดู
<laughs>
เบี้ยงเลยเบี้ยง โอเค โอเคแม่อุ้มมาม่า
โอเค อ้าวต่อไปจะไปใส่ ปุ๋ยซากุระที่เราปลูกมา 5-6 ปีนั่นแหละนะ นี่ก็คือปุ๋ย <laughs> ที่เตรียมไว้นี่ ก็จะตั้งแถวไป นี่เลย
ถามไม่ถวายพระอาจารย์หน่อยลูก
นี่
วางถังลงแล้วก็ใส่ถุงมือเลยก็ได้จ้ะ
เตรียมตัวเตรียมตัว <laughs> ใส่ปุ๋ยต้นไม้กัน นี่ หน้าถังเนี่ย
เอาค่อยๆเดินแถวแถวเดียวแถวเดียวแถวเดียวเอาแม่ชีตามพระไปเลย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ต้องการ ไหนหนูด้วย มีข้างเดียว ไหน
อยู่นะ
สวัสดีค่ะ
ใส่ให้ต้นตัวเองด้วยใส่ให้เพื่อนด้วยนะ เออปุ๋ยเยอะอยู่ ไป
เยสปัก
ไป
ยา อะไร
เออ
เอา กูปักกันนะ
เอาอีกไหมนี่มีเยอะอยู่
ไม่มึงอย่าเทเดี๋ยวเล็กหน่อยไม่ได้
เออ เออ เออเออลามันเท่อะไป
มามีขับปัก
อืม
ไปก็ได้ปะ
ไปเจด้า
มันสวยถือไว้ลูก เอาไปให้หมาม่าเนาะ เนี่ย ให้ป้าก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรเออเขาทำอาหาร ไป
โอ้พนักงานปลูกต้นไม้ปีนี้คือสิจามเลยว่ะ โอ้ คุณนะคุณนะมีการ ยกนิ้วอีก
<laughs> ต่อไปก็จะเป็นอุโมงค์ซากุระที่สวยงาม ภายใน 3-5 ปีนี้ ต้องอาศัยระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรเพราะว่าปลูกมาก็ หลายปีละ 5-6 ปีละ
นี่ไง ไม่ใช่ของหนูของหนูจะได้อย่างเดียว
เออไป
เอาตัวเล็กๆเอาต้นไม้ใกล้ๆนี่ก็ได้ตัวเล็กๆอ่ะ
แล้วโอเคเนี่ย
เออ
เร็ว
เออ
มานี่มานี่ลูกมา นี่ครับ เนี่ยอ่ะ
นู่นแม่จีอยู่นู่น
เจด้าอยู่นี่ลูก
ฮะ
น้องพ่อมาอยู่นี่แม่จะไปอยู่ตรงไหม เห็นแล้วแต่ว่าจะมาใส่ ให้เขาไม่ได้มา
อ่า
ต้นใหญ่แล้วเหรอพี่
อ่า
ต้นใหญ่จัง หลวงพี่แล้วที่ต้นตายตายนี่มันต้นอะไร
อ๋อตรงนั้นจะทำเป็นโค้งเออทำเป็นที่นั่งสมาธิ ก็ใส่ตรงไหนก็ได้พี่ใส่ตรงไหนก็ได้เออ ใส่ได้หมดเลย
เดี๋ยวหนูไปใส่ของป้าเรนูแล้วกัน
ได้ได้ครับ
ป้าน้องว่าใครจะมาอยู่ป้าน้อง ไม่เห็นของหนูเลยใช่ไหม โยมทำบุญอยู่นะแต่โยมไม่มี
แต่ว่าเดี๋ยวโอ้ <laughs> ต้นเดิมจำให้ได้นะต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะมัน <laughs> ใหญ่มากเลยนะ นี่ ใส่ให้หลวงพี่ท่านด้วยนะต้นของท่านอยู่ตรงกลางอ่ะ เออ เออเออ อ๋อ พี่ราจีอยู่แถวนี้แหละหลวงพี่จำได้เคยเห็นอยู่แต่ว่าป้ายมันหาย
เออโยมหาไม่เจอเพราะว่า
เออ เออเคยเจออยู่
โยม ได้ทำบุญ
ใช่ใช่ป้ายมันปลิวไป มันมีหลายต้นที่ไม่มีป้ายอ่ะ ใช่ใส่ได้ทุกต้นใส่ให้เพื่อนด้วย อืม <laughs> อ่ะถ่ายเด็กๆ ใส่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 พี่กวลาใส่เออ <laughs> อ่ะใส่เยอะๆใส่เยอะๆ
ใส่หลวงพี่ใส่ได้เยอะเหรอ
เออ เออ ต้นมันใหญ่แล้ว เออ ใส่เฉพาะซากุระนะโยมป้า ไม่ใช่เออเออ
มาเลยไม่ใช่ธุระออกมา ออกมาไม่ใช่
นู่นนู่นสี่ต้นของพระอาจารย์นุ่นไปใส่ให้ด้วยเนี่ยนู่นนู่นนู่น
โอ้ โอ้7 ปีใหญ่จังตอนมาปลูกเล็กๆเท่านี้
เออ
พี่
ใส่ให้ต้นให้พระอาจารย์ท่านด้วยนะทางนู้น
แล้วบุกป่าฝ่าดงมานะเข้ามาปลูกนะโอ้เป็นแต่ป่าตอนนี้อุ้ย
ใช่ <laughs> เออ
เรียนหมดเลย
เออ เออเดี๋ยวไปถ่ายให้ เออโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออต้นของพี่ได้แล้ว
แน่
เออ
ใส่เยอะๆได้อ้วงๆอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ตายซะละตายซะละ อ่าใส่พี่คนเมืองด้วย เออ
งอกงามงอกงามนะทั้งต้นไม้ทั้งคนให้
เออ <laughs> เอาให้
เราไม่ใส่มือหนักเดี๋ยวกลัวตาย
ไป
ลุยข่อยลุยข่อย
ลุยลุยปุด
ลุยข่อยลุยข่อย
<laughs> หลังจากโรยซากุระแล้วก็โรยทิวลิปต่อเหลือไหมพี่ อ๋อไม่เหลือเอาถังไว้ตรงนั้นอยู่พี่ เอาโรยทิวลิป ให้ครบเลยหนึ่งมีเยอะนี่ฝั่งนู้นด้วยพี่ ฝั่งนี้ก่อน จะได้งามๆจะได้มีคนมาถ่ายภาพ เลย <laughs> สวยๆเลย ไม่ใช่ปลูกกันเราปลูกกันใช่ไหมมันจะได้สวยๆหน่อย ถ้าเกิดปลูกแล้วไม่สวยมันก็ โอ้โหวันนี้ใส่ปุ๋ยทั้งวัด ใส่ปุ๋ยกันทั้งวัด <laughs> นี่ไงแถวนี้ไงพี่ เลย สวยสวยสวยจะได้แบบมีแรงบันดาลใจในปีต่อไป <laughs>
มาร่วมต้มสร้างกุศลร่วมกันนะ
วันนั้นปลูกรีบๆใช่ไหมเพราะว่ามันหนาวมาก
รีบมันหนาว
<laughs> หนาว
ว่าได้ต่อไปนู่นอีกเนาะ
<laughs>
ใช่มันต้องมีดินเกษตรมาผสมด้วย ไม่งั้นไม่รอด จะรีบ
นี่ ระดับพี่เมย์
โอ้ยตายแล้วเรา
มันยังไม่ถึงนี่เลยไปตรงจุโก้ไว้ตรงนั้น
<laughs> สุดท้าย ท้ายสุด โอเคโอ้สาธุสาธุเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> ฮะ อ้าวถ่ายพี่กบด้วยโอเค กิจการการงานเป็นไงบ้าง
ค่อยๆดีแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่
จ้ะอนุโมทนาจ้ะ อ่ะ นะ ไม่อะไรจ้ะ ให้เธอจบ ชีวิตมันก็จะ เห็นไหมมันก็แปลกดีเหมือนกันนะดังนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ทำให้อยู่ในพื้นฐานของคว ความสุขของเรา นี่คือเบื้องหน้า เบื้องหลังเราก็เอาบุญของเราไป บุญก็อย่างที่พระอาจารย์ท่านสอนท่านเทศน์ทุกวัน ก็มีอ้าว
ใส่ปุ๋ยดอกกุหลาบ
เป็นไรลูก น้อง
มันสีละลายมันสีย่อยใบใหม่นะ
แล้วร้อง ร้องหาเพื่อนอันนี้ต้องไปกับเพื่อนแล้วร้อง
<laughs> ปุ๋ยย่อยใบใหม่ ให้ผู้ชำนาญการ ใส่ว่าใส่แค่ไหน
โอ้ ฝีมืออันดับขนาดด้วยเนี่ย
มันมีปีหนึ่งดอกไม้อยู่หันลุงวิไซปีหนึ่งอุ้ยงามงาม
มันสำหรับดอกไม้ดอกเลยคนไม้ดอก
เออ เออ
ทาที่อันนั้นเด้อ ผงชูรสกับน้ำตาล
เออปีนั้นดอกงามงาม
อู้ย เอาไปวางดอกหลาย
เอา
เอามาทางนี้น้ำเรียม
ความหวังปลูกเองใส่ปุ๋ยเอง
ความหวังเออทางนี้งามเนาะทางนี้มันจังบ่ปานใดมันดินแหน่เนาะ
ดินแน่นแต่เข้าขุดตอนนั้นได้แน่นแห้ง
มันแหน่แห้งดินมันจะได้มันแหน่แห้งก็สิแตกอยู่แต่ว่าก็แตกอยู่ขาค่อยจะ
เออ เออ แตกอยู่เอ้ยมา มันก็คอยใหญ่ของมันเรื่อยๆทุกปีแหล้วเนาะ
กะลุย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 
เออ คอยใหญ่ของมันทุกปีทุกปี
ใส่ลายได้มันแขนมันแขน มันแขนได้เนี่ย มันใส่แขนนี่เอามาใส่ให้มันเป็นคู่กันได้แดงมันคู่นั่นก้อนบอก
เอออะ
มันถึงสิไปพร้อมกันเนี่ย
<laughs>
บ่ได้คู่เด้ เห็นแต่ว่ามีครูบอกยากตอนนี้ นักเลงจักหน่อยมาติ เห็นแต่ว่ามีครูนี่นักเลงเนี่ยลงพี่เอ้ย
เออ
ตั้งแต่บงเนาะ
เออ
ท่านดอกมันหมู
ระวังเด้อขั้นเลย ขั้นไหม
อันนั้นต้นที่ยังเนี่ยเอาว่า
ต้นบัก เปบักหยังไง
เดียวตัว
เออ <laughs> เอาคุณไปละคุณโอ้โหฝีมือ
โอเคบัด
เออ
เอา
เอาผ่านต้นนั้นไม่ได้ยังไงเนี่ย
แล้วยังมาใส่
เออต้นนั้นต้นแม่ลุงพี่ด้วยนั่นน่ะนะ เออ เออ ไม่เอาไปมานั่งตากแดดด้วยนะ เป็นนั่งไหมเป็นนั่งไหม เออ นั่น เดี๋ยวมันเอาไปครับ แอปเปิ้ล ต้นนี้ลูกสวยลูกแดง เออ ลืมบอกเดี๋ยวจะตัดต้นนี้ออกอยู่ นี่เด้ต้นนี้ เชอรี่ได้กินแล้วนะต้นนี้ เชอรี่ ได้กินละแน่นอน เออ มาถอนหญ้าอยู่โอ้ยหญ้าอยู่พักขึ้นมา เออ ต้นคากีได้หนึ่ง เออ บอกอันเขาของซื้อดอกเขาไม่ได้ขายหรอกเขาของซื้อ ว่าถึงว่าอันเขาผม เออ ได้แล้วอยู่ของเราของโอ้โอกาสนั่งเลยที่เขาเลยของสุดท้ายอ่ะ เออของสุดท้าย อืม เออดีกันยา เออดีกันยา เด้ เออ มันยังคอยถอนที่หลังพี่เดี๋ยวมีเวลาอยู่ เออพักดีเออพัก หมดแล้วโอ้ยพอดีเลยไปโมทนาหลายครับสาธุการ อืม เออวัด เออ พอดีเลยเนาะ โอ้เรื่องภายนอกเปิดหน้าต่างนอกเลย รุ่นที่เขาจะได้ขนาดละ เอาโมทนา